นิทานคำกลอน หนูนิดชมสวนดอกไม้ โดย ลำภูแสงลบ สวัสดี สวัสดีเพื่อนจ๋า หนูนิดชวนมาพาชมดอกไม้ ในสวนมีดอกไม้บานมากมายหลายพันสีสันหลากหลาย บานชื่นชมพูส้มเหลืองนี่ดอกดาวเรืองสีเหลืองเรียงราย บัวหลวงเบ่งบานรับแสงมวลหมู่แมลงแต้มแต่งเริงร่าย มะลิกลิ่นหอมระรวยอยู่ใกล้แพงพวยสีสวยสดใส กุหลาบแย้มกลีบคลี่บานต้นทานตะวันชูก้านดอกใหญ่ นี่ดอกบานไม่รู้โรยพุดซ้อนกลิ่นโชยโปรยกลิ่นไปไกล พลับพลึงสีขาวงามตาดอกปทุมมาลมพัดพาก้านไสว ดอกเข็มแดงเหลืองชมพูสีสันน่าดูอยู่ข้างหงอนไก่ สีขาวดอกมะลิวัลย์นี่ดอกอัญชันเลื้อยพันกิ่งไม้ โป๊ยเซียนสีแดงหนามคมปลูกใกล้ชวนชมชมพูไฉไล ซ่อนกลิ่นส่งกลิ่นหอมแรงชบาสีแดงบานแข่งกล้วยไม้ ดอกโมกเป็นพวงสีขาวลมพัดร่วงกราวใกล้ดาวกระจาย ลั่นทมหรือลีลาวดีออกดอกสวยดีมีอยู่มากมาย บานบุรีสีเหลืองงามผ่องดอกผกากรองลองมองใกล้ๆ เยอบิราสีสวยแปลกตาสวยงามนักหนาพาชื่นหัวใจ สายหยุดหยุดแล้วกลิ่นหอมผีเสื้อดมดอมตอมคุณนายตื่นสาย บุหงาสาลี่ช่องามอยู่ใกล้พวงคามเลื้อยตามพุ่มไม้ ดอกคูณพวงเหลืองระย้าข้างต้นเฟื่องฟ้างามตาจับใจ จำปีดอกสีขาวนวลจำปากลิ่นอวลกลางสวนดอกไม้ เล็บมือนางคลุมซุ้มประตูดอกพวงชมพูชูช่อไสว การะเวกปลูกข้างต้นแก้วเสียงนกเจื้อยแจ้วแว่วดังไกลๆ ชมสวนดอกไม้ร่มรื่นสองพี่น้องสดชื่นรื่นรมย์หัวใจ